ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงแบบบ้านๆมือใหม่มือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการดูแลหมู เป็นหมูแต่ละรุ่นว่าเราควรที่จะใส่ใจยังไงนะครับเป็นประสบการณ์ที่ได้ ปฏิบัติมาแล้วก็เห็นผลมาแล้วนะครับ คือการเลี้ยงหมูเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ๆคิดที่อยากจะเข้ามาเลี้ยงนะครับต้องศึกษา ศึกษาวิธีการเลี้ยงซะก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาเลี้ยงเลยนะครับอย่างเช่นหมูรุ่นนี้นะครับเป็นหมูที่ผมเพิ่งหย่านมนะครับ หย่านม ได้หนึ่งวัน ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็วันนี้แหละครับเนี่ย สำหรับรุ่นนี้ก็ควรระวังเราจะระวังอะไรนะครับก็คือระวังความเครียดระวังท้องเสีย นะครับแล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ความเครียดเนี่ยมันก็เกิดมาจากสาเหตุ ต้นๆเลยนะครับเอาแค่สาเหตุเดียวเลยก็คือเรา แยกนม แยกแม่เขาพูดง่ายๆแล้วก็จะมีความเครียดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะเอาใจใส่ นั่นก็คือพยายามนะครับ ให้เขาบริโภคอาหาร เก่งๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าให้เยอะนะฮะเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับสำหรับหมูรุ่นนี้นะฮะ ส่วนว่าวิธีการ มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับที่จะกระตุ้นให้หมูรุ่นนี้เขากินนมเอ่อกินอาหารแทนนมนะครับ ก็เดิมทีก็ หลังจากคลอดห้าวันนะครับตั้งแต่ยังไม่แยกนมเนี่ย ถ้าเป็นที่คอกผมผมก็จะเริ่มให้อาหาร สูตรนมนะครับแล้วก็จะมีการเสริม รำอ่อนเพื่อให้มันเกิดความหอมนะครับ หรือแม้กระทั่งที่เจ๋งจริงๆนะครับ ดีจริงๆหาง่ายก็คือกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ บดนะครับ ปั่นแล้วก็ไปผสมกับอาหาร แม้แต่ยานมใหม่ๆหรือว่าอารมณ์มาใหม่ๆอย่างพวกนี้นะครับ ก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้นะครับ และอันที่สองก็คือความอบอุ่น นะครับ หาเศษวัสดุ หรือไฟกกก็ได้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเราก็ต้องดูแลในเรื่องนี้นะครับ อันที่สามก็คือคอกพื้นคอกจะต้องแห้งนะฮะ แห้งอยู่เสมอยิ่งดีนะครับ ส้วมน้องส้วมน้ำก็ยังไม่ต้องเอาน้ำขังนะครับ การล้างคอก เราก็แค่ปัดกวาดแล้วก็เอามูลเขาทิ้งนะครับ หมูรุ่นนี้ถ้าเราเร่งมากจนเกินไปท้องก็จะเสียนะครับ แต่มันก็มีมาจากหลายๆสาเหตุนั่นแหละครับ นี่คือการดูแลในช่วงนี้นะครับสำหรับมือใหม่ๆแต่ถ้ามือใหม่ๆจริงๆนะครับ ถ้าไปซื้อลูกหมูมาขุนก็คงจะ ไม่ต้องดูแลใน ช่วงนี้นะฮะเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะอนุบาลมาให้เราแล้ว ครบสิบห้าวันนะครับหลังจาก พรากนม นะครับเพิ่งครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้ยยังไม่ครบด้วยซ้ำนะฮะ แยกนม นี่ก็ตอนเช้าๆผมก็มาดูอีกรอบ ก็มาดูว่าเขาเครียดไหม แล้วระบบขับถ่ายเขาเป็นยังไง ก็เตรียมไว้เลยนะครับไอ้ ยาจำพวกที่ท้องเสีย นะครับสำหรับขุนหมูรุ่นเล็กอย่างนี้นะฮะ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ยานม จะครบเดือนนะครับ รุ่นนี้ดูแลง่ายขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าพ้นจาก อนุบาลพูดง่ายๆก็คือมาสู่กระบวนการขนขุนแล้วครับ นี่นะครับ ก็คือสู่กระบวนการขุน พวกนี้จะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่ พร้อมที่จะจำหน่าย ก็อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็จะได้จำหน่ายแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็ ดูแลง่ายครับ หลังจากผลหกสิบวัน หกสิบวันหลังจากหย่านมนี่ก็ดูแลง่ายแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ บริโภคอาหารลดต้นทุนนะครับ อย่างส้วมน้ำนี่ผมก็จะเปลี่ยนถ่ายออกทุกเช้านะครับ แต่พื้นคอกยังไม่ล้างนะครับ นี่ก็เป็นการกินอาหารบริโภคอาหารในตอนเช้า ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นหมู สองเดือนกว่าจะสามเดือนนะครับก็ถัดมา จากคอกนั้นนะครับ รุ่นนี้ก็ยังต้องระวังเรื่องของการ ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ฉะนั้นเราต้องกระตุ้นบ่อยๆ พื้นคอก ก็ควรให้แห้งอยู่เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นการดูแลแต่ละรุ่นนะครับก็จำ ไว้เลยท่องไว้เลยก็ได้นะครับว่ารุ่นแรกหลังจากหย่านมเราจะดูแลยังไงเรื่องความอบอุ่นเรื่องความสะอาด แล้วก็ความเครียด พอหมูหย่านมได้หนึ่งเดือน แล้วก็มาดูแลการให้อาหารนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็ เป็นหมู หย่านมได้สองเดือนกว่านะครับ เป็นรุ่นที่ ถัดมาเพราะว่าคอกผมผมจะเลี้ยงเป็น ช่วงเป็นช่วงนะครับผมจะผลิต ลูกหมูแล้วก็จะมีทั้งเพิ่งหย่านมหย่านมอนุบาล สู่กระบวนการขุนใหม่ๆแล้วก็ รอจำหน่ายนะครับ รุ่นนี้ก็สองเดือนกว่าแล้วครับ นะครับเป็นรุ่นน้องคอกที่แล้ว รุ่นนี้ก็เร่งได้นะครับ ถ้าใครมีทุนนะครับ เพราะว่าเขาสร้างโครงเสร็จได้แหละรุ่นนี้หกสิบกิโลขึ้นแล้วนะครับ ก็สู่กระบวนการ ลดต้นทุน คือสำหรับการลดต้นทุนก็มีหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่เข้าใจว่า กินอาหารลดต้นทุนแล้วมันไม่โต อาหารลดต้นทุนประเภทมันหมักยีสต์จริงๆแล้วก่อนที่จะให้เขากินมันหมักยีสต์นะครับผมขอแนะนำนะครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์แล้วก็ใช้มานะครับ ก็คือจะต้อง บำรุงเขาก่อนนะครับ ระยะ หมูอายุหย่านมต้องสองเดือนหรือว่าเดือนครึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ ให้น้ำหนักเขาประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลค่อยให้กินอาหารลดต้นทุนอันนี้จะได้ผลมากนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นเขาจะต้องสร้างเนื้อสร้างกล้ามเนื้อสร้างโครง อะไรต่างๆของเขาเราควรที่จะให้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพ คืออาหารเม็ดสำเร็จรูปไม่ว่ายี่ห้อไหนแหละครับแบรนด์ไหนก็คุณภาพพอๆกันนะครับ นี่ก็คือวิธีการดูแลแต่ละรุ่นแต่ละ เวลาสำหรับการเลี้ยงหมูขุนหมูครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชมเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ